สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เอามาดูเจ้าขุนเงินครับตอนนี้ย้ายมาอยู่ฝั่งบ้าน บ้านหลังเนี้ยเออ เนี่ยหลังเก่า บ้านบ้านเกิดเสียอันแหละตรงเนี้ย ก็อยู่ติดกันอยู่ฝั่งโน้น เดินข้ามไปข้ามมาได้นะครับ ก็ถอด ออกหมดแล้วครับพวกนี้ เตรียมที่จะ แปลงหน้าครับ สั่งของมาแล้ว แต่ไฟเรายังไม่ได้ถอดออก ไฟคู่นี้ขายไปแล้วครับ ลูกค้าบอกจะมาเอาปีใหม่ นะครับ เอา ตอนนี้เป็นงานของช่างเลิศนะครับ ช่างเมย์น่าจะยุติหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เอาสวัสดีครับช่างเลิศ
อืม
เอ่อทำอะไรครับเนี่ย
เอาทำกรอบไฟท้ายก่อน
ทำขอบไฟท้าย เอาแบบคลาสสิกคลาสสิกได้ไหมหรือว่าเอาแบบสปอร์ตสปอร์ต ฮะช่างเอาแบบ
เอาแบบเต็มที่เลย
แบบเต็มที่เหรอ แบบมีวงมีเว้ามีเหลี่ยมมีอะไรไหม อืม นี่กำลังดัดเหล็กครับ ช่างเลิศ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นฝั่งไหนดีกว่าครับ
ฮะ
ฮะ
ฝั่งนี้เลยเงียบ
จริงเหรอ ฝั่งนี้เงียบ
เงียบดี
เงียบดี อยากกินอ้อยก็ไปตัดอ้อยเฮ้ยไม่ใช่นั่นหญ้า <laughs> หญ้าเนเปีย นึกว่าอ้อย นี่ วันนี้ทำงานกับใครครับวันนี้
ใส่เรือแล้วดูแล้ว ใส่แล้วประกับก็เกือบใส่หมดแล้วนะ
ฮะ วันนี้ทำงานกับใคร
อ๋ออยู่ข้างต้น
ฮะ
ข้างต้น
ช่างต้น อืม
เออใส่หมดแล้วนะพวกเนี้ย ร้อยนะ
นี่ครับนี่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 มาดู เตรียมขึ้น ไฟท้ายแล้วครับ ตรงนี้ผม ให้ช่างเลิศนี่จัดแบบแน่นหนาเลย ถอยตามกองดินแล้วกองดินระเบิดนะครับ ไม่มีหักเออ ต้องแน่นหนาหน่อยครับ ทรงก็จะคล้ายๆเจ้าขุนทองนะครับ นี่ เอาตัวนี้วัดเลยนะครับกรอบไฟก็น่าจะประมาณหกสิบ ประมาณหกสิบครับ เนี่ยประมาณหกสิบเซน ไม่รู้ว่าเสียนนท์เขาจะใส่ไฟอะไรนะ ไม่ได้สั่งไฟมาเลยอ่ะ น่าจะเอานี่แหละสวยดีเนาะ มันเป็นเลดอ่ะ เนี่ยมันเป็น กรอบเลดหมดเลยครับผมว่าโอเคนะอันเนี้ย ก็ใช้ได้สวย ไหนประกับใส่ยัง
เสร็จแล้ว
อืมนี่ครับ
ให้มันขาดไปเลยขาด
เอ อไม่มีล็อกไม่มีขาล็อกเลยเนี่ย นี่
เดี๋ยวค่อยไปเจาะออกเขาเจาะรูจับน็อต
ตัวนี้ตัวนี้จับน็อตเนาะ
จับน็อตสิ
อ่าตัวนี้จะไม่เชื่อมนะครับ
ล็อกไปได้เราเดี๋ยวก็ซีแตก
เออ
ต้องจับน็อต
ต้องจับน็อตนะครับตรงนี้ แต่นี้เชื่อมได้เชื่อมเต็มได้เนาะ
ได้ข้างบนได้ข้างล่างจับน็อต
นี่ใส่ กันเซแล้วเนาะ
โอเคแล้ว
กันเซใส่ไปแล้วครับ นี่ แน่นหนาแน่นอนแล้วเราก็จะรัดสาแรกเพิ่มอีกนะครับ เอาแบบแน่นหนาไปเลย แบบไม่มีร่วงครับ อืมนี่กันเซ กันเซแล้ว อู่นี้เขาไม่ธรรมดาครับเขาใส่สีเลยครับ แจ๋ว ข้างหน้าเราก็เสริมแหนบหมดแล้วครับรอง ตัวรองนี่ ทางอู่นี้เขา เขาประกบอันนี้ให้นะครับ เนี่ยประกบเหล็ก ประกบเหล็กด้านข้างให้นะครับเนี่ย คือปกติตัวรองมันจะเป็นรูใช่ไหมรู โล่งเลย แต่ว่าทางอู่เสียอันเขาประกบเหล็กให้ นี่ครับ ประกบเหล็กให้แบบนี้ เพราะว่าเสียอันเขาบอกว่าเขาเคยใช้มาแล้วมันแตก เนี่ย ตัวตัวกล่องเนี่ยกล่องโหลดมันแตกนะครับ เขาก็เลยเชื่อมเชื่อมรอบเลย เนี่ยไม่รู้โชคว่ามันจะยาวหรือจะสั้นนะเนี่ย มันต้องต่อหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เสริมไป กี่วะ หนึ่งสองสาม สามนะครับ ปกติมันมาแค่สองเอง มาดูฝั่งคนขับหน่อย เดี๋ยวเอาไปวิ่งดูมันถ้ามันแบบ ไม่ค่อยยืดหยุ่นก็อาจจะต้อง ต้องต่อโชคอ่ะ นี่ แน่นหนาแน่นหนา ยังไม่เชื่อมเต็มนะครับตอนนี้ อารมณ์สุนทรีหายหมดเลยผมมาปุ๊บปิดเพลงปั๊บ <laughs> อันนี้ปิดตายนะปิดตายเปิดไม่ได้นะครับคันนี้ รางสี่หรือรางสาม
ดังสาม
รางสาม อันนี้ก็คือแบบดามไว้ก่อนนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็จะเป็นช่างต้น
ขึ้นรอขึ้นรอไว้ก่อน
ไม่ใช่ต้นกล้านะครับ ต้นไหนครับนี่ ต้นอะไรดีครับ
สนเฉยๆเลย
<laughs> อ๋อ อยู่นี่เหรอ อยู่ฝั่งนี้เหรอ หรือว่ายังไง
ครับ
อยู่แต่ฝั่งนี้
ครับ
อื
ฝั่งนู้นจะให้ให้ฝั่งนู้นให้จานเมย์เขาจะเขาปูนฝั่งนู้น
ม อ๋อ
ปูนคนละฝั่ง
นี่ กำลังขึ้นกระบะอยู่ ก็กระบะแล้วแต่จะสั่งนะครับ ใครจะสั่งแนวไหนก็ สั่งเลยครับ อยากได้แบบไหน ทรงไหน สั่งได้หมดครับ อันนี้ขึ้นรออีกคันหนึ่งนะครับ หลายคนสงสัยว่าไอ้เหล็กที่ใส่ทำไมก็เพิ่มความแข็งแรงครับ เวลาใส่ดินมามันจะแบบ ถ้ามันใส่อัดกล่องมันจะอาจจะดัน ดันให้โป่งเหล็กโป่งได้ก็นี่นะครับ แต่ของผมไม่มีนะครับ แบบนี้ครับ ทรงสมิธครับ แบบนี้ก็ แข็งแรงอยู่ครับ ไม่โป่งหรอก นี่ ไม่ป่องแน่นอนครับ ไม่ป่อง เหล็กสี่มิลครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ทำหรอก กินข้าวยัง
กินแล้วเรียบร้อย
กินแล้วเรียบร้อย
เอาข้างล่างเสร็จเขาเอาข้างบน จบ
เสาก็จะสูงหน่อยครับ เก้าสิบเซน คันนี้ก็ จะแปะเลสนะครับ แปะเลสเหมือนขุนทองเลย เป็นสีล้วนครับไม่มีแรปลาย ตรงนี้ก็ เอ่อปิดแล้วครับ ปิดเป็นป้ายทะเบียนนี่ก็ปิดแล้วนะครับ อีกไม่นานครับคันนี้ คือทำไฟแนวนี้นะครับก็ ใส่บังฝุ่นหน้าเต็มได้เหมือนกันนะครับเหมือนเจ้าขุนทองใส่ได้นะครับ ไม่ใช่ใส่ได้แค่ท้องช้างนะครับใส่หน้าเต็มได้ครับ ใครจะทำไฟแนวนี้ก็ได้นะครับ แต่บางทีอาจจะ แต่ถ้าทำไม่แน่นหนานะครับ เวลาถอยตามกองดินอาจจะเบี้ยวได้นะครับเพราะฉะนั้น หลีกหลีกหลีกเลี่ยงการถอยตามกองดินนะครับ เอารอชมตอนต่อไปครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ช่างเลิศ แบบนี้ อ๋อนี่คือกรอบเฉยๆแล้วช่างจะดามยังไงครับแบบนี้
ครับ ดามติดนี่ติดนี่ แล้วก็
อืม
ติดข้างใน
แล้วก็ยันฝั่งนู้น
ครับยันข้างใน
อืม ทำแบบเรียบๆครับ เอาคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ ช่างเลิศ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบายครับ